Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงของชาวพฤษภราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซี โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ จะขอเป็นตัวแทนของชาวพฤษภนะคะ จับไพ่ขอไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวพฤษภแบบโดยรวมค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอไพ่ได้ช่วยส่งคำทำนายผ่านหน้าไพ่ให้ครูเอได้อ่านคำทำนายให้กับชาวพฤษภค่ะ ชมเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบ้างในบางเรื่องบางราวนะคะ ก็ดูว่าเป็น guideline เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ ส่วนรายละเอียดของลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ดูที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ อาจารย์แปะลิงก์การผูกดวงแล้วก็รายละเอียดของราศีไว้ที่ description แล้วค่ะ เลือกไพ่สิบใบนะคะ ขอเป็นตัวแทนชาวพฤษภเลือกไพ่สิบใบค่ะ เพื่อส่งคำทำนาย ใบแรกนะคะ Eight of Swords Two of Cups Two of Wands The Hermit King of Cups Eight of Pentacles The Chariot King of Pentacles Eight of Cups Six of Pentacles ดวงของชาวพฤษภนะคะ อาจจะเป็นประมาณต้นร้ายปลายดีค่ะ มีเรื่องให้ต้องปวดหัว มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหามืดแปดด้านนะคะ แต่คุณจะมีคนช่วย ไม่ได้ผจญปัญหาอยู่คนเดียวค่ะ คุณอาจจะมีแฟน มีคนรักคอยที่จะคอยปลอบใจอยู่เคียงข้าง จับมือกันข้ามพ้นอุปสรรคปัญหา แก้ไขปัญหาไปด้วยกัน หรือจะเป็นคู่แม่ลูกนะคะ คู่ชีวิตในรูปแบบไหนก็ได้ แต่ไม่ได้โดดเดี่ยวผจญปัญหาคนเดียวค่ะนะคะ ให้รู้ว่าถ้ามีปัญหาคุณจะต้องมีคนที่จะมารับฟังคุณนะคะ อย่าจมอยู่กับปัญหาคนเดียวนะคะ มีคู่มีคนปลอบใจ มีคนที่จะคอยอยู่เคียงข้างค่ะ การตัดสินใจอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องมีความสุขุมรอบคอบนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์ให้มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจค่ะ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการศึกษาเรียนต่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และก็การใช้ชีวิตต่างๆด้วยนะคะ ดวงชะตาถือได้ว่ามีความสงบร่มเย็นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า เข้าหาความสงบร่มเย็นมากยิ่งขึ้นไปบวชชีพราหมณ์ไปนั่งวิปัสสนาหรือจะอ่านหนังสือหรือจะฟังธรรมนะคะใน YouTube ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะที่ออกมาให้ความรู้หรือว่าสอนนะคะในเรื่องของแรงบันดาลใจในเรื่องของศาสนานะคะการปฏิบัติธรรมต่างๆนานาคุณอาจจะได้สิ่งนี้นะคะมาคอยชี้แนะชี้นำให้คุณได้เอามาใช้กับชีวิตแล้วก็ให้ชีวิตของคุณมันสงบร่มเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปนะคะ King of Cups บุรุษผู้มีจิตใจดีจิตใจงามจะเข้ามาในชีวิตของคุณเขาอาจจะเป็นเพื่อนเขาอาจจะเป็นญาติเขาอาจจะเป็นคนร่วมงานหรือว่าเป็นลูกค้าเป็นคนเหล่านี้นะคะที่เข้ามานะเป็นคนที่ อย่าเพิ่งไว้วางใจอะไรมากนักนะคะคนหน้าตาดีอาจจะสร้างปัญหาให้คุณอาจจะมีปัญหากับคนที่ดูดีดูปากดีพูดดีแต่ว่าจิตใจนั้นแย่ก็ได้นะคะดังนั้นอย่าเพิ่งไปไว้วางใจอะไรกับใครอย่าดูคนเพียงแค่หน้าตานะคะก็ไว้ใจข้างในเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะคะในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของปัญหาระวังคนหน้าตาดีระวังคนที่ดูดีนะคะอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้ค่ะเขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะปกติก็คุยกันดีนะคะแต่พอมาหลังๆเอ๊ะทำไมเกิดมีปัญหากันมาหาเรื่องกันหรือว่าพยายามที่จะทำให้คุณนั้นตกอยู่ในสภาวะมืดแปดด้านก็ได้ค่ะต้องระมัดระวังนะคะแต่ข้อดีของคุณนะคะดวงดีมีโอกาสได้เงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่นะคะคุณจะมีโชคนะคะจะได้รับเงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่ยังไม่พอยังได้ไพ่เศรษฐีอีกด้วยนะคะบ่งบอกว่าความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนค่ะสำหรับชาวพฤษภนะคะในเดือนพฤษภาเดือนเกิดของคุณนั้นนะคะคุณอาจจะได้เป็นของขวัญของรางวัลนะคะ Happy Birthday Present นะคะก็เป็นอะไรที่ส่งให้คุณนั้นมีความสุขความแช่มชื่นนะคะได้จับจ่ายใช้สอยตามอำเภอใจอยากได้อะไรก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินได้ทองมีเงินมีทองเอามาจับจ่ายใช้สอยบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการได้เดินทางก็ได้นะคะคุณอาจมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะไปกับสายเปย์ไปกับครอบครัวที่จ่ายให้นะคะก็มีความสุขค่ะนะคะดวงชะตาถือได้ว่าแช่มชื่นมีความสุขสนุกสนานทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ใจบุญสุนทานค่ะนะคะบริจาคทานช่วยเหลือคนยากคนจนหรือว่าแบ่งปันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือความช่วยเหลืออาหารต่างๆนะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะค่อนข้างที่จะ มีการทำบุญอาจจะเป็นทำบุญวันเกิดก็ได้นะคะก็ดีนะคะถ้าในช่วงเดือนเกิดเนี้ยนะคะคุณได้ทำบุญวันเกิดแล้วก็จะช่วยทำให้คุณนั้นได้มีโชคมากยิ่งขึ้นนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในชีวิตมากยิ่งขึ้นในเดือนเกิดนี้ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาขอให้ไพ่ได้ทำนายเพิ่มเติมนะคะว่าเบื้องบนอยากบอกอยากที่จะทำนายอะไรนะคะข่าวดีอะไรที่อยากจะบอกให้กับชาวพฤษภในเดือนเกิดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้บ้างค่ะ เสี่ยงหยิบไพ่นะคะสิบสองใบ King of Wands Six of Cups Queen of Swords Strength Six of Swords Three of Wands The Moon Queen of Wands Ten of Pentacles Nine of Cups Eight uh, Nine of Swords Four of Wands ชาวพฤษภคะในเดือนพฤษภาเดือนเกิดของชาวพฤษภนั้นนะคะจะมีสิ่งดีๆหลายๆสิ่งเกิดขึ้นมา หนึ่ง การงานมีความมั่นคงก้าวหน้านะคะการงานอาจจะต้องทำงานเป็นทีมอาจจะต้องมีคนที่ลูกน้องลูกจ้างนะคะคนที่ด้อยกว่ามาคอยเสริมทัพมาคอยช่วยงานนะคะอย่าลืมว่าคุณเป็นคนมีอำนาจเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้มากมีความรับผิดชอบสูงอย่าลืมที่จะสร้างทั้งพระเดชและพระคุณนะคะจะมีคนคอยช่วยค่ะอาจจะเป็นงานในครอบครัวก็ได้เป็นบุตรหลานบริวารนะคะเครือญาติต่างๆมาคอยช่วยอย่าลืมว่าจะต้องตอบแทนเขาด้วยนะคะก็เวลาที่เจ้านายอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะลูกน้องก็ต้องอิ่มด้วยอย่าปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยโหยหิวนะคะเพราะไม่อย่างนั้นจะสั่นคลอนความมั่นคงของเจ้านายได้นะคะการงานดีนะคะก็มีอำนาจวาสนามีมีการแก้ไขปัญหาได้เก่งนะคะเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ต่อสู้อุปสรรคปัญหาได้ด้วยความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะการงานราบรื่นดีค่ะนะคะส่วนเรื่องของเอ่อเรื่องของการที่จะมีอุปสรรคมีปัญหาความทุกข์ใจไม่สบายใจกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนคอยอิจฉาริษยานะคะถูกติฉินนินทาเจ้านายเรียกเข้าไปตำหนิติเตือนอะไรต่างๆนานานะคะปัญหาก็มีค่ะมีแต่ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็การพูดคุยเจรจาการเคลียร์ปัญหากันด้วยเหตุด้วยผลนะคะด้วยกัลยาณมิตรถ้าคุยคนเดียวแล้วไม่โอเคนะคะแก้ปัญหาด้วยการอดทนอดกลั้นมาคนเดียวก็ปรึกษานะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานมีเพื่อนสนิทมีญาติพี่น้องนะคะคอยปรึกให้คำปรึกษาดังนั้นเวลาเจอปัญหาหนึ่งอดทนสองต้องมีการที่จะหาคนมาคอยรับฟังแล้วก็ชี้แนะชี้นำหรือว่าคอยพาคุณไปหาคนที่จะช่วยคุณได้นะคะมีเรื่องของความไม่สบายใจวิตกกังวลนะคะเป็นเรื่องของคนนะคะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะคะถูกติฉินนินทาจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเจ้านายคอมเมนต์นะคะมีค่ะมีแต่ว่าต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นแล้วก็เวลาที่จะแก้ปัญหาอะไรก็ควรที่จะเข้าหาคนที่จะคอยช่วยเหลือให้ได้หรือว่าเอาไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงหรือบริวารนะคะอย่าอยู่คนเดียวนะคะพยายามที่จะให้มีพรรคมีพวกมีเพื่อนมีฝูงนะคะจะได้เป็นเกราะคุ้มภัยให้กับตัวเองด้วยนะคะ สำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะดีมากๆเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินมรดกนะคะอาจจะได้ตึกแถวได้คอนโดนะคะหรือว่าจะได้เป็นเงินทองจำนวนมากที่จะเข้ามานะคะซึ่งอาจจะมาจากป๋าสายเปย์คนสายเปย์นะคะมีคนเลี้ยงมีคนดูแลมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นคนที่เข้ามาติดพันอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติก็ได้ที่ให้ด้วยความพิศวาสให้ด้วยความพึงพอใจนะคะดังนั้นก็ต้องทำดีอย่าใจร้อนอย่าระเบิดอารมณ์อย่ามีอีโก้สูงนะคะอย่ามีความ ไม่มั่นคงทางด้านอารมณ์ใจร้อนขี้หงุดหงิดขี้วีนนะคะก็ควรที่จะ ใครที่ให้ผลประโยชน์ใครที่มอบสิ่งดีๆให้ก็ควรที่จะดีกับเขาตอบแทนกับเขานะคะอย่าไปแบบว่ายิ่งได้ก็จะยิ่งแบบว่างอแงเอาให้ได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าคนที่ให้เนี่ยเขาจะให้คุณได้นานๆเลยนะคะคุณจะสามารถที่จะ ได้รับผลประโยชน์นะคะหรือว่าการช่วยเหลือการ support จากคนที่ช่วยคุณเนี่ยนะคะได้ไปยาวนานๆเลยนะคะไปแบบยาวๆเป็นแบบนานๆเลยดังนั้นก็อย่าใจร้อนบางทีอาจจะต้องรอหน่อยนะบางทีแบบว่าเออสัญญาว่าจะซื้อรถให้สัญญาว่าจะซื้อบ้านให้ต้องอาศัยความอดทนรอคอยนะคะแล้วก็การพูดดีทำดีเอาอกเอาใจนะคะเพราะว่าเขาคือคนที่จะ support คุณคนที่จะให้ผลประโยชน์กับคุณนะคะดังนั้นอย่าไปงอแงอย่าไประเบิดอารมณ์ใส่อย่าไปทำตัวแบบว่ามีอีโก้สูงนะคะความใจเร็วด่วนได้จะเสียการความใจร้อนจะสร้างปัญหานะคะดังนั้นก็ใจเย็นๆนะคะยังไงเขาก็จะให้อยู่แล้วนะคะใครที่มีแนวโน้มว่าจะมี โอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติหรือว่าได้บ้านได้รถนะคะก็ใจเย็นๆค่ะได้แน่นอนนะคะอย่าใจร้อนค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุไม่มีเพียงแต่มีเรื่องของการนอนไม่หลับวิตกกังวลความเครียดนะคะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของอ่าให้ระมัดระวังในเรื่องของหลังไหล่นะคะแล้วก็ก้นกบบางทีอาจจะเป็นประเภทที่แบบนั่งนานนะคะอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆอาจจะมีปัญหานะคะก็กระดูกทับเส้นไหมนะคะหรือว่าปัญหาในเรื่องของไมเกรนความเครียดนะคะมีนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางมีเกณฑ์ว่าจะมีการเดินทางแบบฉุกละหุกนะคะแบบโดยที่แบบว่าไม่ได้ plan อะไรไว้ก็มีนะแต่ว่าก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะคะแต่ถ้าเดินทางทางน้ำให้ระมัดระวังนะคะจะตกน้ำตกท่าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรทางน้ำได้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภแน่นอนค่ะคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่ามีเกณฑ์อาจจะได้ของใหญ่ได้เป็นทรัพย์ใหญ่ๆบ้านที่ดินหรือรถยนต์นะคะเรื่อง ในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายในเดือนพฤษภานี้นะคะ คนมีคู่ก็อาจจะอยู่กันไปแบบเรื่อยๆนะคะ เข้าอกเข้าใจกันดีมีปัญหากันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อยู่ด้วยกันเหมือนแบบว่าลิ้นกับฟันกระทบกันบ้าง ก็ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นนะคะ การให้อภัยแค่นั้นเองไม่ถึงกับขนาดแบบเลิกล้าลางกันไป แล้วก็ต้องฟ้องร้องหย่าร้างกันนะคะทำร้ายร่างกายกันอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่กระทบกระทั่งก็มีบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงสำหรับคนโสดนะคะ ก็ยังคงต้องอาทนนะคะ ร้องเพลงรอต่อไปก่อนนะคะ เรื่องที่จะได้เจอคู่ครองต้องใจ เริ่มที่จะได้เจอคู่รักคนที่ใช่นะคะโซเมตอะไรเนี่ยรอไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ดวงเรื่องของความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักค่ะเอาละค่ะ ก็พอที่จะเป็นคำทำนายที่เป็น guideline เป็นแนวทางให้กับชาวพฤษภได้พอสมควรนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงแค่นี้ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นาย Tarot พยากรณ์ by ครูเอ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ